คนเยอะมาก ไม่สามารถที่จะก้าวย่างเข้าไปได้เลย ดูผู้คนซะก่อนนะครับทุกคน เราจะก้าวย่างเข้าไปได้ยังไง โอ้ยน่ารักจัง380กระต่ายน่ารักจัง อุ้ยกระเป๋าแบบเก๋อะ แบบชิคอะ สวัสดีครับเบื้องดึงพบกันอีกแล้วกับ indymeen in Art Toy ในครั้งนี้ เรามากับลุคแบบใหม่แบบสับ เป็นแบบชายแท้นะครับ แมนๆนะครับ ไว้หนวดเขาเท่ <laughs> ชอบอะ Pop Mart ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ เป็นสาขาที่เปิดใหม่ล่าสุดเลย ตุ๊กตุ่นอะไรน่าสนใจ จริงๆอะเราอยากถ่ายมาตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่ว่าวันแรกอะที่เปิดตัวนะครับ คือวันที่ 14 คือจะบอกว่า คนประมาณ5 ล้าน เราก็เลย ไม่ได้เข้าในวันแรกนะครับ แต่เรามีภาพบรรยากาศมาให้ดูนะว่ามันแบบคนเยอะขนาดไหนนะครับ แบบคนต่อคิวแบบโหดมากนะทั้งหน้าร้าน วันนั้นน่ะวันแรกอะมันจะมีศิลปินเปิดตัวของน้องฮาชิปูปูมาเซ็นลายเซ็นให้เลย คนก็เลยยิ่งบึ้มเข้าไปใหญ่นะครับ เราจะไปดูกันว่าข้างในมีน้องอะไรน่ารักน่ารักแล้วเราจะเลือกช็อปน้องอะไรกันบ้างนะครับไป go เจอกับอะไรน้องมอลลี่ มันแต่งผนังได้เหรอ
ตกแต่งผนังไง
อ๋อเออใช่เฮ้ยเหมือนน้องออกมาจากแบบอวกาศ นี่ไง อันนี้เป็นแบบนี้เหรอ อุ๊ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
น้ำหอม น้องเป็นน้ำหอม ที่ใส่น้ำหอมปะ550โอ้น่ารักจังเลย อันนี้เป็นลาบีบิวอุ้ยมีก้อนดูน่ารักจังเลย น้องเป็นเหมือนสร้อย อุ้ยเราเป็นสีสี สวยเนาะ เท่าไหร่นี่6,000หรอ ตัวนี้เป็นแก้ว นี่ไง
ได้ตัวในหัวใจด้วย
อยากได้เนี่ยอยากได้ตัวในหัวใจกับเชอรี่ จับเชอรี่ให้หน่อย
เชอรี่เหรอ
หรือหัวใจก็ได้380หนักเขาว่าเป็นตัวอาจจะเป็นตัวเหรอใส่ชฎาปะใหญ่มาก อันนี้คืออะไรอ่ะ น้องคนนี้เป็น430 บาท
หรอนี่ไง
ไหน อ๋อ น้องคือน้องคนนี้ ว้าว สวยนะ เออ น่ารักเนาะ
มีซิปด้วย นั่นแหละ
เจอราคาช็อปแล้ว380เองว่ะ
ราคาช็อป
โอ้ยน่ารักจัง380นี่ไงมาอีกแล้วครับ
ใส่บาท
โอ้ยอันนี้เป็นบัตรมิโก้ บัตรน่ารักบัตร380 ลาบิบิวตัวจะเป็นตุ่มนุ่มๆแปลกๆมิโก้ดูราคา550ลาบิบิวช็อป
Yes!
มาซื้อกันตัวเป็นพัน
อันนี้คืออะไร
อันนี้เคสมือถือ850 บาท อุ้ยดูกระเป๋าลาบูบูน่ารักมาก นี่ไงมิโก้มันจะเป็นอย่างนี้ น้องจะเป็นตัวแบบนี้นุ่มๆ อุ้ยมิโก้เราจะไม่มีตัวนั่งเลยอ่ะ
มันไม่มีหรอก
ต้องมี
อยากได้ตัวนี้อ่ะ
โอ้ยน่ารักจัง น้องคนนี้
อยากได้ตัวนี้อ่ะ
นี่ไงมิโก้น้องคนนี้ไงที่เราจับไปแล้วหูฟูๆอ่ะ น้องฮาซีปีปิ้ว นี่ไง น้องกระต่ายน่ารักจัง ใครจะเอาอีกบ้างนะ มาแล้วนะจ้านะสิ วายน้องฮาซีปิปิ้วอุ้ยยังได้น้องกระต่าย น้องกระต่ายน่ารักจังเลยอ่ะ เราได้น้องแอปเปิลไปแล้ว ราศีก็มีนะครับ380เท่านั้น อุ้ย Crybaby นี่น้องน่ารักมากเลย อยากจุ่ม อยากได้ตัวสูงๆอ่ะ เราได้ลิงไปแล้วนะ อุ้ยน่ารักมากเลย นี่ไงใครสนใจบ้างเอ่ย430อุ้ยน่ารักมาก มาแล้วอุ้ยเนียวตา
Yes!
เนียวตา380อ๋อน่ารักมาก เนียวตาเดือนแต่คออีคอเก่าก็น่ารักนะดูอุ้ยรอบนี้ Pop Mart เขาทำมีฉากแล้วนะครับนี่ ก็จะสวยๆเลย อุ้ยน้องของเยอะมากนะครับ สาขานี้ดูสิ ว้าวว้าวว้าวเลย
ตอนนี้เพิ่งอ้อนมา
ตัวนี้น่ารักน่ารักเราจะได้อะไรเอ่ยต่ายก็น่ารักน้องอันนี้ก็น่ารักนี่เราได้น้องคนนี้ อยากได้จระเข้ด้วยอ่ะ
อยากได้อันนี้
เนี่ย อุ้ยอยากได้มอลลี่สเปซอ่ะ เราได้ตัวนั้นตัวหนึ่ง โอ้ตัวนี้ 1,050เอาแต่นางสวยนะ
และสี
อุ้ยอันนี้เป็นนี้คอลเลคชันนี้ไหมจะได้ไม่ซ้ำกัน ซองอันนี้หนักสุด
ใช่
เราจะเลือกจากน้ำหนัก ฮิโรโนะ
โอ้ยชอบตัวนี้จัง3,650
โอ้น่ารักอุ้ยมันเป็นเงาเงาด้วยนะมันออกแบบเป็นเงาเงาวิงวิง นั่นคือน่าหลับ น่าหลับ ตัวนี้ตัวใหญ่
ตั้งสวนได้
21,000 คือตัวนี้สวยสวยเลยอ่ะ
ตั้งในสวนได้เลย
เอามันก็โดนฝุ่นดิ
ก็โดนนี่ไงมันขึ้นตะไคร่อยู่แล้ว
ว่าเอาเป็นกามาจี มันมีตุ๊กตาไหมหรือมันเป็นอะไร อุ้ยกระเป๋าแบบเก๋อ่ะ แบบชิคอ่ะ อุ้ยนี่เข็มกลัด ฉันเจอแล้ว
อะไร
ตุ๊กตาสกาแพนด้า690อุ้ยเท่ากันกับอันเลยอ่ะ แล้วเราก็ สเกลแพนด้า น่ารักจุง380 Yes! ว้าว มาแล้วครับนี่เลย พวกมา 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 นี่เลยจุกๆ มาแล้วตีดิงที่เราไปช็อปจาก Pop Mart ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะครับส่วน อันนี้เป็นน้องชินจังที่เราไป หมุนมา4ตัวมีความไม่ซ้ำแบบเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันเลยพร้อมกัน Pop Mart ซีคอนอันแรกเราซื้อเป็นน้องสวีทบีนนี่ เป็นตัวใหม่ ตัวสับนะครับที่เราจะเปิดกันอันที่2เป็นน้องฮาชิปิวปิวที่เราเคยถ่ายในเทปที่แล้วนะครับเราเห็นว่ามันน่ารักมากเราบอกว่าเราจะไปจุ่มอีกเราก็เลยจุ่มไปอีกหนึ่ง น้องสกาวแพนด้าคอลเลคชันนี้เราก็เคยแกะไปแล้วนี่น่ารักมากเลยเราก็ได้มาอีกหนึ่งจุ่มนะครับครั้งนี้เรา จะมาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนสามกล่อง ไหนลองดูสิ โอ้ยสิใจอยู่เฉยๆลูกเปิดฮาซิปูปูนะครับ นี่เรามีตัวนี้นะชิบะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเสือที่หลุด QC นะถ้าใครอยากดูเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับไปตามดูได้เลยว่า ตัวอีกตัวหนึ่งที่หลุด QC อ่ะเราจะทำยังไงน้องเพนกวินกระต่ายน้องกระต่ายนะกระต่ายหูฟ้า ฮาซิปูปู คอลเลกชันนี้น่ารักมากเลยใครจะมาอยู่เป็นเพื่อนกับน้องชิบะนะ เฮ้ยแกะละเด้อ เฮ้ยออกมาแล้วทุกคน นั่น นิโก้
อุ้ย
เอ๊ะมันนั่งว่ะ
แบบว่า ตัวเดิมเหรอ
<laughs> ชิบะเหรอ
นั่งมีกี่แบบ
ชิบะ ตัวนี้
ตัวเดิมเหรอ
ตัวนี้
ดูการ์ดสิ
อ้าวอ้าว มีตั้ง12ตัวทำไมได้ตัวนี้ทำไมได้ตัวเดิมได้ตัวนี้เลยอ่ะ เพื่อนซื้อต่อเราหน่อยนะเพื่อนนะ ชิวะ สองตัวนี้ไม่ซ้ำแน่นอน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังไม่มีนะครับ ตัวต่อมาเป็นน้องสกาแพนด้า เพื่อนเราอยากได้ตัวหิมะตัวนี้แต่ว่าจริงๆคอลเลกชันนี้สวยหมดเลยรอบที่แล้วเราได้หน้ากล่องไปนะหน้ากล่องสวยมากจนเราอยากได้เองเราก็เลยมาจุ่มนะครับเราคิดว่าน่าจะเป็นน้องหิมะ ไงมั่นใจไหม ซ้ำอีกเราไม่ซ้ำแน่นอน เฮ้ย จับดูซิ หน้ากล่องว่ะ หน้ากล่องขอดูการละกันแต่ตอนที่แล้วเราได้หน้ากล่อง หน้ากล่อง หน้ากล่องเย้ หน้ากล่องนะครับ เอ๊ะเทปนี้เป็นเทปซ้ำนะครับของซ้ำสองกล่องแล้ว วับ อุ้ยน้องน่ารักมากน้องสวยมากเลยนี่ สวยจริงๆนะตัวเนี้ยเพราะว่ามันเป็นกำมะหยี่ข้างบนนะครับนี่เป็นน้องแบบเป็นแบบซันต้า นี่ detail เป็นกระดิ่งดึงดิงดึงดิงแล้วก็แบบยุบยับไปหมดเลย มีด้านหลังเป็นแบบเหมือนกับแบบส่งของเป็นน้องซันต้าน่ารักมากน่ารักมากดูสวยมากมันเป็นกำมะหยี่นะแก นี่การ์ด ตัวสุดท้าย ตัวเนี้ยมั่นใจไม่ซ้ำไม่ซ้ำแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นตัวแรกที่เราซื้อน้อง สวีทบีนนะครับนี่ปล่อยพลังก็คือตัวเครื่องบิน ตัวเครื่องบินตัวนี้เลยน่ารักมากแล้วก็เลยเอ้ยทำไมน้องต้องอยู่กับเราซะละ เครื่องบินแกะเครื่องบิน อุ้ยเต็มเลยอะเต็มกล่องเลยอะจับไปเจอเลยอะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มีหมวกเครื่องบินจริงเหรอ ไม่ใช่น้องน่าจะเป็นถั่วเขียวเหลืองปะ เป็นแบบที่มันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเปลือกกล้วย ถุงเขาดีไซน์ด้วยนะสวีทบีนน่ารักมากเลย อ๋อ อุ้ยน่ารักมาก อุ้ยนี่ อุ้มลูกอุ้ยเราเหมือนได้สองตัวอ่ะตัวใหญ่นะ น่ารักมากเลยงาเป็นเนียนๆนะครับเป็นดอกไม้อุ้มเหมือนถือเด็กๆอยู่น่ารักมากเลยเราไม่ได้นะครับตัวเครื่องบินนะครับแต่แล้วน้องก็หนักมากเลยอะน้องก็ดูหนักนะครับแล้วน้องก็สวยงามมากแล้วเหมือนน้องใส่แพมเพิร์สน่ารักมากเลยอุ้มเด็กๆด้วยดูสิเด็กมองหน้าหน่อยมองหน้ากล้องหน่อย เป็นเหมือนแบบกลีบดอกไม้นะครับบนล่างโอ้น่ารักมากเลยอ่ะกอชนี่การน้องก็จะเป็นความสดใสนะครับจะเป็นสีแบบพาสเทลธรรมชาติน่ารักมากเลยอ่ะข้างหลังเป็นเขียนชื่อน้องแบบนี้เลย ส่งท้ายกันด้วยน้องซินจัง น้องซินจังสี่อันที่เราไปเซ็นทรัลเวสเกตนะครับแล้วเราก็ไปเจอตู้น้องชินจังเยอะมากแล้วเราก็เห็นน้องชินจังเราก็เลยหมุนมาสี่หมุนไม่สามประมือ จุ่มแรกของเรานะครับอะไรเนี่ย นี่ น้องซินจังแบบชุดไปโรงเรียนซินาสึเกะไปโรงเรียนแล้วหมวกเป็นหมวกเป็ดเหรอ
กบหรือเปล่า
นี่น้องน่ารักจังแต่น้องมอมมอมนะ <laughs> น้องมีความเหมือนมอมมอมไปเล่นอะไรมาน่ารักมากเลยเป็นใส่หมวกเหมือนเป็นกบนะครับเป็นชุดนักเรียนสีขาวฟ้านี่มีกระเป๋าด้านหลัง น้องซินจัง น้องซินจังอยากกลับบ้านแล้วซินจังที่ ใส่ชุดเทพเจ้าสายฟ้านะครับเรามาในส่วนของซูเปอร์ฮีโร่ คือเห็นน้องแวบแล้วแบบต้องจุ่มมา แล้วเราก็อยากได้ครบทุกตัวนะแต่เรารู้สึกว่าเราตอนนั้นเรามี เงินเท่านี้เทพเจ้าสายฟ้า น่ารักมาก
ยกไม่ขึ้นนะ
เท่ อ๋อเป็นท่าแบบน้องแบบยกไม่ขึ้นน้องก็แบบ อย่างนี้ใช่ไหม ตลกอ่ะแล้วเราก็ดูมีเหงื่อแตกด้วยนะครับดูแบบใส่ชุดของพี่ต่อของเราน่ารัก <laughs> สวยอ่ะเหมือนมากดู detail ดีนะนี่ อ่ะ
ตัวนี้ยืนได้แน่นอน
นี่ยืนเอ้ยตัวนี้ยืนได้สวยงามน้องพี่เจ้าต่อ สีดำๆอย่างนี้น้องเป็นน้องแบทแมน แบทแมน Begins นะครับ1 2 3โอ้ยน่ารักมากดูสิจะไม่อยากจุ่มได้ยังไงอ่ะน่ารักที่สุดเลยเป็นน้องแบทแมนนะครับที่กำลังทับชิโร่ที่ชิโร่เนี่ย หน้าเป็น โจ๊กเกอร์หน้าเป็นโจ๊กเกอร์นะครับน่ารักมากคือมันเป็นน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งน่ารักมากเลยแล้วก็ทำหน้าแบบ เหมือนกำลังกินเคี้ยวอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งเนาะสวยอ่ะ100ก็โอเคนะแล้วก็เนียนกริบเลยนะงานล็อตเนี้ย สุดท้ายนะครับก็คือซูเปอร์แมน ชะชะชะโอ้ยโอ้ยน่ารักที่สุดในสามโลกเลยน่ารักมากเลยอ่ะถ้าแบบ มีปอยหวานด้วยจ้าซูเปอร์แมนมีปอยหวานมีโลโก้ซูเปอร์แมนเรียบร้อยใส่ชุดแบบอย่างดี น่ารักมากนี่เป็นการจุ่มกระชับปองชินจังตัวละ100นะครับ <laughs> น่ารักไหมอยู่ ทีดี เหาะได้แล้วครับ ใครมีอะไรให้ช่วยเหลือบอกมาได้เลยชินสุเกะเองน่ารักจังเลยอ่ะนี่ น้องชิบะของเราซ้ำตัวนี้เราคิดว่าเราอาจจะไป ใครสนใจ inbox เข้ามา สนใจ inbox เข้ามาในอินสตาแกรมก็ได้ในแฟนเพจเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลดราคาพิเศษให้นะครับ แล้วก็น้องคนนี้เป็นน้อง Skullpanda หน้ากล่องน่ารักมากเลย ตัวนี้สวยจริงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาไปวางไว้กับเพื่อนๆของเขา และน้องอันนี้ด้วยน้องบีนตัวแรกของเรานะครับ เป็นน้องบีนถั่วน่ารักสดใสจังเลย แล้วก็น้องชินจัง4คนที่เป็นคอสเพลย์น่ารักมากเลย ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลย หรือใครอยากให้กำลังใจว่าทำไมได้ซ้ำนะครับคอมเมนต์มาให้กำลังใจเราได้เลยนะครับ เราจะได้มีพลังในการสู้ต่อไปนะครับ รอบนี้นะครับก็คือเราไปตามคอมเมนต์นะครับ ว่าให้ไปสาขาซีคอนศรีนครินทร์นะครับ ที่เพิ่งเปิดใหม่เลยล่าสุด ร้านใหญ่มากนะ ใครอยากไปเดินดูของก็ไปได้เลยนะครับ เพราะว่า ร้านนี่คือกว้างมากของแบบเยอะมากนะครับ เราก็เลยจุ่มมาฝากกันทุกคนกันเลยนะ อย่าลืมไปกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยสปอนเซอร์นะครับ รอบนี้มีคนส่ง super sticker ให้เรา2คนเลยที่ดีที่ดีเย้ดีใจ ถ้าใครอยากเป็นสปอนเซอร์ในการไปจุ่มของเรานะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้ให้ Super Thanks เรานะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ให้มาอีกให้มาอีกนะครับ คอมเมนต์กันเยอะๆนะ อยากให้เราไปที่ไหนหรืออยากดูสาขาไหนถ่ายที่ไหนนะครับ บอกมาได้เลย เดี๋ยวเราจะไปจุ่มกันมาให้ดูได้ต่อนะครับindymeen in Art Toy ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย